เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ชาร์จรถไฟฟ้าที่ปีนังนะครับ ตอนแรกอ่ะ แบต Sararif เหลือ 30% นะครับ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็หาในแอป Jom ครับ แล้วบังเอิญว่าลืมดูครับว่ามันเป็น AC ที่มาริออต ดูเรทแล้วตกใจมาก ประมาณ 1.2 ริงกิต หรือถ้าคูณประมาณ 8 อ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 บาทนิดๆ มันจะอยู่ที่จอดชั้นล่าง ลงไปเสร็จปุ๊บ อ้าว AC ล้วนๆเลยครับ แล้วเราก็ต้องออกมา ก็ต้องเอาบัตร Touch and Go ลงไปไม่ถึง 5 นาทีครับ โดนไป 4 ริง นี่ก็จะเป็นค่าความรู้นะครับ แล้วคราวนี้ก็มาหาใหม่ว่า เอ๊ะ มันมีที่ไหนบ้าง เพราะว่าเราต้องการชาร์จให้เต็ม มาเจอที่ AmBank นะครับ ก็จะเป็นของค่ายเจนกาลีนะครับ เป็นแบบ DC ชาร์จได้เร็วเลยครับ แต่รู้หรือเปล่าเรทเท่าไหร่ 1.6 ริงครับ คูณ 8 อ่ะ ประมาณ 9 บาทเกือบ 10 บาทเลยครับ เนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ที่เอามาใช้รถไฟฟ้าในปีนังนะครับ ซึ่งค่าชาร์จในปีนังแพงมาก